ยายชมมาทำอะไรคะวันนี้ยายชมมายายชมมาขายครีมนะคะยายชมมาขายครีมค่ะโบเลิศแมนแตนเลยค่ะคนไหนอยากสวยอยากหล่อซื้อครีมกับยายชมนะคะจะได้สวยๆหล่อๆหน้าใสๆปิ๊งๆนะคะ สวัสดีค่ะยายชมพูสุดสวยมาแล้วนะคะยายชมพูมาทำอะไรวันนี้ยายชมพูมาโปรโมทครีมอีกแล้วนะคะ <laughs> เลิศแมนแตนเลยโบ ไม่คิดว่าตัวเองจะสวยได้ขนาดนี้ เพราะยายภูมีของดีไงคะก็เลยสวยเลิศสมันแตนเลยค่ะฝ้าหายหน้าใส ไม่มีสิวไม่มีฝ้าหน้าเหี่ยวหน้าย่นตีนกาก็จะหายไปนะคะอย่าลืมนะคะใช้ครีมที่ยายชมพูขายนะค่ะหน้าแจ่มหน้าสวยมากๆเลยค่ะดูไว้นะคะดูไว้ เลิศสมันแตนเลยนะคะคนไหนอยากหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้แอปและโดยที่ไม่ต้องแต่งหน้านะใช้ครีมที่ยายภูขายได้เลยนะ ค่ะใช้ครีมที่ยายภูขายเนี่ยไม่ต้องแต่งหน้าเลยจริงๆนะคนไหนใช้อยู่จะรู้ใช้ตอนเย็น ใช้ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนก่อนนอนตอนกลางคืนก่อนนอนตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะสามตัวตอนคืนก่อนนอนนะคะตื่นมาตอนเช้าทำไมหน้ามันจะนิ่มมากเลยหน้านิ่มหน้าสวยหน้าใสหน้าเนียนนะคะหน้าขาวโจ๊ะโพะเลยนะคะมันจะขาวกว่าคอแล้วนะค่ะมันเลิศสมันแตนเลยค่ะมันเลิศมากๆเลยนะคะ เลิศไหม เลิศไหมคะ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะโบย ได้หมดถ้าสดชื่น จัดผมสวยๆก่อน ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ <laughs> มานะคนไหนอยากสวยอ่ะคนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าขาวโจ๊ะโพะเหมือนยาชมพูเห็นไหมเป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยเป็นรอบรอยเหี่ยวย่นตีนกาเนี่ยสั่งมาเลยนะคะสั่งมาเลยนะคะคนไหนอยากทราบราคาเข้าไปดูใน หน้าเฟซยาชมพูเฟซบุ๊กนะคะหน้าเฟซยาชมพูเฟซบุ๊กนะคะเข้าไปดูราคาได้นะคะเพราะว่ามันมีหลายตัวไงมีหลายตัวหลายอย่างศูนย์กันรวมกันมันมีหลายราคานะคะเข้าไปดูได้เลยนะ ค่ะเข้าไปดูได้เลยที่หน้าเฟซยาชมพูชมพูแสงจันทร์เฟซบุ๊กนะคะหน้าชมพูแสงจันทร์เฟซบุ๊กนะคะเข้าไปดูได้เลยนะคะราคาอยู่ที่นั่นนะคะมีราคายังพูติดราคาแต่ยังพูยังส่งราคายังไม่หมดนะ ค่ะเพราะว่ายังพูยุ่งอยู่ไงยังพูยุ่งยังพูไปไปสนีแล้วก็วันนี้จะทำบาร์บีคิวกินนะคะแล้วก็ตอบคอมเมนต์แฟนคลับนะคะก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ส่งราคาลงหน้าเฟซหมดทุกประเทศนะคะ <laughs> รอก่อนนะคะก็เข้าไปดูราคาในหน้าเฟซหน้าเฟซเฟซบุ๊กเยมพูนะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะคนไหนอยากทราบสินค้าอยากทราบราคานะคะมันมีหลาย มันมีหลายอย่างแบบว่าตัวนี้ตัวนี้ศูนย์กันตัวนี้อย่างเดียวตัวนี้ตัวนี้นะคะเข้าไปดูนะคะอย่ารีรอนะคะสนใจ add ไลน์มาหายายชมพูหรือส่งแทรกมานะคะตอบข้อความไม่หมดก็อย่าว่ากันนะคะจะทยอยทยอยตอบนะคะเพราะว่าเรามีของดีไงเรามีของดีมันขายดีมากเลยเออจริงๆนะคะอย่าอย่าอย่าช้า รีบรีบส่งข้อความมารีบรีบสั่งกันเข้ามานะคะจะได้สวยเหมือนยายชมพูหน่อยหน้าเป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยมันจะได้หายหายหายไปนะคะนี่ยังหายไม่หมดใช้ยังไม่ถึงเดือนหายยังไม่หมดนะเหลืออยู่หน่อยเดียวไหมเหลืออยู่หน่อยเดียวตรงหน้าผากหายแล้ว ตรงหน้าผากหายแล้วไม่ได้เมคอัพเพราะว่ายายภูแต่งหน้าไม่เป็นยายภูใช้แต่ครีมของตัวเองที่ที่โฆษณาขายอยู่นี่นะคะเนี่ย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 ใช้ไปเลยนะคะตอนเช้าตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนตอนเช้าก่อนนอนนะคะแล้วก็ตอนเช้าต้องใช้ครีมกันแดดด้วยนะคะใช้ครีมกันแดดด้วย มันน่าจะได้เปล่งปลั่งสวยใสใช้ครีมกันแดดไม่ต้องแต่งหน้า สั่งมาเลยคนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าขาวโจ๊ะโป๊ะเหมือนยายชมพูสั่งมานะคะหน้าออกเป็นสีชมพูออร่าไหม หน้าออกเป็นสีชมพูออร่าไม่กัดหน้า มีแต่เราจะกัดมัน <laughs> ไม่กัดหน้าไม่คันไม่เป็นผื่นไม่แพ้ไม่หน้าลอกไม่แสบการันตี confirm ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่แสบไม่คัน หน้าไม่ลอกผิวไม่เสีย ยิ่งใช้ผิวยิ่งสวยจะบอกให้ขนาดคุณสามีอ่ะยายชมพูอ่ะคุณสามียายชมพูอ่ะบอกหุยทำไมเธอสวยจังหุยเธอสวยวันสวยคืนนะเดี๋ยวนี้เออผัวรักผัวหลงสุดผัวรักผัวหลงปกติยายภูหน้าดำหน้าเหี่ยวหน้าย่นเคร่งเครียดเออหน้าผากนี่จะดำพืดตรงนี้จะดำพืดจะดำไปหมดเลยนะคะมันจะดำมันดำเป็นหย่อมๆจนจุดๆมันจะด่างๆเดี๋ยวนี้มันเนียนใสมากเลยเห็นไหมเห็นไหม จริงๆนะมันขาวกว่ามืออีกเออมันขาวกว่ามืออีก <laughs> มันขาวกว่าคออีกดู จะบอกให้ไม่ได้แต่งหน้าเพราะว่าเราใช้ครีมหนึ่งสองสามตัวแล้วก็ใช้ครีมกันแดดคนไหนอยากสวยแอดมาหายายชมพูนะคะส่งส่งทั่วโลกนะคะขายทั่วโลกทั่วทิพย์ทั่วแดนนะคะอืมรับประกันคุณภาพของมีอย.ใส่ใช้แล้วสวยมากจะบอกให้เออคนไหนใช้อยู่จะรู้ว่ามันสวยมันดีจริงๆจะบอกให้ไม่โกหกไม่มดเท็จเพราะว่ายายภูรีวิวตอนที่ยายชมพูแบบว่าขี้เหร่ขี้เหร่หน้าดำพืดๆเดี๋ยวนี้ยายภูสวยแล้วใช้ยังไม่ถึงเดือนสวยเลยมากๆเลยค่ะสวยจริงๆนะคะเลิศออร่ามากค่ะไหม ไปต่อไม่รอแล้วนะคะคนไหนอยากสวยอย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูส่งแทรกเข้ามานะคะส่งแทรกเข้ามาส่งข้อความเข้ามาหายายชมพูในชมพูแสงจันทร์เพจชมพูเฟซบุ๊กหรือชมพูยายชมพูพากินพาเที่ยวหรือเอ่อ อะไรก็ช่างส่งมาที่เป็นยายชมพูนะคะที่เป็นยายชมพูนะของแท้ต้องยายชมพูนะค่ะส่งมานะคะอย่าส่งไปเข้าไปหาเฟซปลอมนะคะส่งเข้ามาหาเฟซแท้ของยายชมพูนะคะเพราะยายชมพูอ่ะคนปลอมเฟซเยอะมากจะบอกให้คนดังไงคนดัง <laughs> ใครๆก็อยากจะปลอมเฟซนะเพราะว่าคนดังไงคะเดี๋ยวนี้เขาสวยแล้วนะคะยิ่งสวยขึ้นเนี่ยคนยิ่งจะปลอมเฟซเยอะมันเลิศสมันจันเลยนะคะโบเลิศสมันจันเลยค่ะ ไหม พ่อใหญ่จะเสียงดังหน่อยพ่อใหญ่ดูดขี้ฝุ่น ดูดขี้ฝุ่นตรงในสวนนะคะมันเลือดสมันเต็มเลยงานนอกบ้านคุณสามีทำหมดนะคะงานในบ้านก็คุณภรรยาทำนะคะ มันเลิศจริงๆเนาะคนไหนอยากสวยอยากหน้าขาวอยากหน้าใสเห็นไหมยายปูเปลี่ยนไปปูสวยมากเลย มีแฟนคลับบอกว่ายายเดี๋ยวนี้สวยแล้วนะยายอยากกินซกมกส่วนลวดตาสดเหมือนเมื่อก่อนนะกินได้ก็กินได้เพราะ <laughs> เปลี่ยนแต่หน้าแต่แต่เรื่องกินไม่เปลี่ยนนะคะเรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะเปลี่ยนแต่หน้าเฉยๆไหมมันสวยมากเลยนะคะจะบอกให้นะคะ หุ่นก็สวยนะผมก็สวยเดี๋ยวจะยืนให้ดูเบ้าเลยสมัยตอนเลยจับกางเกงดีๆก่อนไหม กินเยอะแต่หุ่นยังเช้งกันเด็ก สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าจะห้าสิบแล้วนะคะเบ้าเลยสมัยตอนเลยค่ะ ฉันมีของดี ที่เจ้าลืมบ่ลง มันคือครีมแก้ฝ้า คนไหนใช้แล้วจะหน้านวลอ่องตองจะใสจะเลิศสแมนแตนนะคะผิวนวลผ่องเป็นยองใหญ่อายุเด็กลงสิบปีนะคะเห็นไหม อายุสี่ สี่สิบเก้าใช้ครีมตัวนี้เด็กลงสิบปีไหมเลิศสแมนแตนเลยค่ะไหม หน้าอกขนาดนี้สะโพกขนาดนี้ ใครอยากได้ครีมสั่งมาอีหลีเด้หน้าอกขนาดนี้สะโพกขนาดนี้โอ้ยเขามีหน้าอกเขามีก้นเขามีเอวเห็นไหมมันเลิศอะมันเลิศไหมหน้าอกขนาดนี้ สะโพกขนาดนี้ ไหมเออหลงตัวเอง หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองก็ผัวฉันไงย่าหล่อนหลงตัวเอง หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองก็ผัวฉันไงย่าหล่อนเบลเลอร์สเมนเตนเลยเดี๋ยวนี้ฉันเลือกสเมนเตนแล้วนะคะคนไหนอยากสวยสั่งครีมมานะคะจะได้สวยแล้วก็หุ่นดีเก๋ไก๋เห็นไหมสี่สิบเก้าแล้วสี่สิบเก้าแล้วเห็นไหมเออสี่สิบเก้าแล้วนะไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะสี่สิบเก้าแล้วค่ะสี่สิบเก้ายกยกสี่สิบเก้ายกยกปีหน้าก็ห้าสิบนะคะแต่หน้า ดูหน้าเข้าไว้นะคะหน้าเหมือนอายุสิบหกปีเลยนะคะเห็นไหมเออถ้าแก่กว่านั้นก็หมายถึงว่ายี่สิบปีไหมจริงๆเออใครไม่เชื่อเอาหน้ามาเทียบกันนะ เอาหน้ามาเทียบกันห้ามใช้แอปคนไหนใช้ครีมตัวนี้เนี่ยจะไม่ต้องใช้แอปเชื่อไหมไหม ขนาดยายภูไม่ได้ใช้ครีมตัวนี้ยายภูก็ไม่เคยเคยเลิฟไม่เคยใช้แอปนี่ยิ่งมาใช้ครีมตัวนี้ยิ่งมั่นใจใหญ่ไม่ต้องใช้แอป ไม่ต้องใช้แอปนะคะใช้แต่แอปเบลก็พอนะคะแอปเบลค่ะแอปเบลนะคะอย่าลืมนะคะแอปเบลค่ะเห็นไหม โชว์หุ่นโชว์หุ่นนี้ก่อน หลงตัวเอง หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมอง หลงตัวเอง หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองก็ผัวฉันไงยะหล่อน หลงตัวเองได้ยินเสียงป่ะล่ะ ว่ามันเริ่มเปิดเสียงบอกเออมันบอกมีแฟนคลับบอกว่ายายทำไมเสียงค่อยจังว่ามันเริ่มเปิดเสียงบอกว่าเป็นยังไม่ได้ยินเสียงกับว่าต้องฟังเอ่ะหลงตัวเอง หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมอง หลงตัวเอง หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมอง สั่งครีมมาเยอะๆสั่งครีมมาคนไหนอยากสวยคนไหนอยากหล่อคนไหนอยากผัวรักผัวหลงคนไหนอยากเมียรักเมียหลงคนไหนอยากแฟนรักเมียหลงคนไหนแบบว่าอยากไม่อยากให้ผัวมีเมียน้อยสั่งครีมมานะคะคนไหนไม่อยากให้เมียไปมีผัวน้อยสั่งครีมมานะคะจะได้สวยๆหล่อๆหน้าขาวๆจะได้หลงตัวเองเหมือนยายชมพูนะคะมันจะได้เลิกสมัยเต้นนะคะดูสิคะนะ สี่สิบเก้าแล้วนะคะยังแข็งแรงสมบูรณ์ <laughs> สมัยเต้นเลยค่ะสวยด้วยนะคะผมก็สวยผมสวยออร่าไม่ต้องไปย้อมผมผมไม่ต้องย้อม ไม่เคยย้อมผมเลยตั้งแต่เกิดมาผมดำของมันเอง งอกก็ไม่มีเห็นไหมคะ ผมสวยออร่า ผมก็สวยนะคะผมสวยออร่ามากเลยค่ะ <laughs>